สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้กะทดลองเบิ่งครับ ทดลองหยัง ผมพอดีมื้อเช้านี่สีข้าว ข้าวบ่หลายดอกครับ มันมีอยู่แถวหนึ่งที่อยู่ในสวนนี่ ที่ก็เลยเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาครับ บัดนี้ก็เลยได้เกี่ยวข้าวมื้อเช้าก็เลยสี สีก็เลยนึกได้ว่า อ่ะ หน้าหนาวสิเข้ามาแล้ว กะเดี๋ยวผมก็เลยลองเอามาคลุมต้นทุเรียนครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็ฮู้กันอยู่เนาะครับ ว่าถ้าแม่นบ่คลุมให้ดีเนี่ย หน้าหนาวนี่มันค่อนข้างสิยากคือกัน คือหนึ่งน้ำก็ถึง สองดินก็ต้องไม่แห้ง อหย่างประมาณเนี้ยครับผม ผมก็เลยอ่ะ เอามาห่มหน้าดิน หรือว่าห่มฟางกันหนาวดู จักสิดีบ่ดีผมกะยังบอกบ่ได้นะครับ เพราะว่าผมกะมือใหม่ กะหัดเฮ็ดครับ กะอยากต้องขอความรู้พี่ๆ หลายๆ ท่านนี่ครับ ว่าเฮ็ดแบบนี้มันดีบ่นะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งนี่ครับ นี่ ผมสิเหลือโคนมันไว้จักหน่อย แต่ว่าอันนั้นผมเอาไว้หน่อยโพด ก็เดี๋ยวผมคลุมรอบนี้ รอบต้นมันเลยครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่หนาดอกครับ ใส่บางๆ ดู นี่ เพราะว่าผมคิดว่ามันสิดีหั้นนะครับ ก็คือมือใหม่เนาะ ก็ยังบ่ฮู้อีหยังว่าสิดีบ่ดี ก็ได้แค่ว่าทดลองเฮ็ดเบิ่งครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่ๆ ท่านใดหรือหลายๆ ท่านที่ว่าฮู้ว่ามันประโยชน์ ข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อเสียมีอะไรบ้าง ที่สิแนะนำผมกะขอบคุณหลายๆ ครับ เพราะว่าผมกะบ่เคยเฮ็ด ก็เลยคิดได้ เคยเห็นแต่เขาเจ้าว่าดอก ผมก็เลยอ่ะ ลองเบิ่งกันนะ ครับ พอดีสีข้าวแล้วก็เลยเอามา นี่ก็สิประมาณนี้ แต่ว่าใส่บ่ทันได้หลายๆ อันนั้นเท่าใดดอกครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันหลายอย่าง ผมก็ฟ้าว ไอ้ปั๊มน้ำกะพังก็ยังแล้วบ่ทันได้ดีปานใดครับ นี่ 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 อันนี้ก็บ่ทันได้แล้ว ได้อยู่ บ่ทันได้หลายปานใดครับ เบิ่ง ผมคิดว่าถ้าห่มไว้แล้วเวลาให้น้ำมานี่มันก็สิดินบ่แห้งเร็วหั้นนะครับ บ่แห้งเร็ว หนาวมา ถ้ามันหนาวมา ผมก็ย้านมันมีปัญหา เห็นหลายๆ ท่านเคยเว้าว่าหน้าหนาวควรขึ้นน้ำให้เยอะๆ หรืออหย่างเสียละ หรือหาอะไรมาคุม ผมก็เลยลองเบิ่ง ดีกว่าบ่เฮ็ดอิหยังครับ ดีกว่าบ่อันนั้น ดีกว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเบิ่ง ผมคิดว่าในเมื่อที่เฮารักในการทำสวนครับ มีความสุขกับการทำ กะเฮาลองเบิ่งกะบ่ ผมก็เลยคิดว่าบ่เสียหลายครับ นี่ล่ะ ก็เลยได้ลองหัดเฮ็ดเบิ่ง ก็สิว่าดีบ่ดีก็สิค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ ครับ อันใดดีก็สิพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อันใดบ่ดีก็สิแก้ไข เพราะว่าเฮาก็เอาสวนของเจ้าของเป็นตัวทดลองครับ ดีกว่าสิอันนั่นหยัง นี่ อันนี้ทุเรียน 3 ปี 3 ปีกับอีกบ่กี่เดือนเองครับ 3 ปีกับ 5 เดือนครับ อันนี้ผมเพิ่งให้น้ำไป ยอดแตก ช่วงนี้ผมใส่แต่แบบแต่น้ำหมักครับ อันนี้คือผมใส่แต่น้ำหมัก เดี๋ยวนี้เริ่มใส่ หันมาใส่ตั้งแต่เอาน้ำหมักเจ้าของมากับผมก็ใส่แต่น้ำหมักแล้วครับ บ่ได้ใส่ไอ้นั่นหยัง บ่ได้ใส่เคมีอันใดโดนแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ผมกะขอฝากไว้แหน่เด้อครับ ว่าข้อดีข้อเสียจังใดกะขอรบกวนท่านที่รู้ๆ ท่านที่มีความรู้กะแนะนำผมแหน่ครับ ว่าข้อดีข้อเสียควรสิแก้ไขจังใด ผมก็สิน้อมรับฟังครับผม แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ